ครับ สวัสดีครับ ผมนาย MR. Victor วันนี้จะพามาดู FUSO ห้าสองเจ็ด ว่าเกียร์เขาจะใส่แบบไหน ไปดูกันครับ
หนึ่ง
นี่หนึ่ง
นี่สอง
นี่สอง
นี่สาม
สาม สี่ สี่แล้วก็ดีดเหรอ
ใส่เกียร์ว่างมันก็ดีดไฮ
ไอ ไอแล้วก็ใส่ห้า แล้วก็หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด
แค่นั้นแหละ
แปด แล้วตัวเนี้ย
นี่ได้
ได้
ได้เกียร์แปด
ได้เกียร์แปด มันเป็นหมายหมายหมายถึงยังไง
Wow.
แนะนำหน่อย
ก็วิ่งไปเกียร์แปดปุ๊บ วิ่งทางยาวๆอย่างเงี้ยวิ่งไปปุ๊บพอเรากดได้ปุ๊บมันก็จะมีมันจะเพิ่มมาอีกหน่อย
นะ อ๋อ จะเพิ่มขึ้น
ใช่
แต่แต่มันมีแปดเกียร์
ใช่ใช่
โลไฮเหมือนเดิม
ใช่ใช่
เพียงแต่อันนี่ เป็นตัวดีดเพิ่ม
เพิ่มเกียร์แปดมันมีสองตัวมีสีแดงกับสีฟ้า
อ๋อ
ถ้าจะสีฟ้ามันจะเป็นไดโลมันจะได้ได้แค่โล
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นมันจะใช้พวกรถอ้อยพวกรอบช้าพวกนี้อันนี้มันได้เกียร์แปดคือสีแดง ก็คือมัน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 จะได้เกียร์แปดพอเวลาเราใส่แปดปุ๊บวิ่งไปปุ๊บ เราเราดีด
ครับ
ดีดแล้วเราก็ย้ำคลัตช์
ครับ
ก็มันจะเข้าเป็นไดไปเลย
อ๋อ
เรียกว่าไดนอก
ไดนอก
ครับ ถ้าเกียร์แบบนี้ไม่ไม่มีปุ่มนี้เรียกว่าไดในตัว ไดมาอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ก็แปดเกียร์ ไหนพี่ลองไล่ใหม่ ไล่โลโลหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม สี่ แล้วก็ดีดใส่เกียร์ว่างแล้วก็ดีด
Oh my god.
นี่ห้า หก เจ็ด แปด
แปด
ถ้าแปดปุ๊บถ้าจะได้ก็ดีดหัวดีดนี่
อ๋อ
แล้วก็แตะคลัตช์อีกรอบหนึ่งปล่อยคลัตช์แล้วก็เหยียบคลัตช์ใหม่
ครับ
มันก็จะเข้าเป็นไดไป
อ๋อ
พอพอถ้านั้นเราปลดเราก็ปลดได้เลย
โอเค แปดเกียร์เนาะ
ครับผม
แปดเกียร์แต่มีตัวเกียร์ตัวนี้เสริม
ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกว่าไดเขาเรียกไดนอก
เขาเรียกได โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเกียร์ ห้าสองเจ็ดครับ
เกียร์อันนี้เป็นเกียร์ตั้ง
อันนี้เกียร์ตั้น
ครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเกียร์ อีตัน ห้าสองเจ็ดก็เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันหมดไหม
อ่าเราจะเป็นสิบ speed อันนี้เปลี่ยนเกียร์มาแล้ว
อ๋อ อันนี้เปลี่ยนเกียร์
ครับมันจะเป็น
แต่ห้าสองเจ็ดเป็นสิบ speed
ใช่ใช่มันจะเป็นคันนู้นคันนู้นในเกียร์เดิมเกียร์สิบ speed
เนี่ย ได้ป่ะ
คันนู้นในเกียร์สิบ speed
อ๋อนั่นน่ะ
อันนู้นสิบเกียร์
อันนั้นสิบเกียร์
อันนี้แปด
อันนี้แปด
ถ้าเดิมๆมันจะเป็นตัวนู้นเกียร์ตัวนู้นแต่อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว
อ๋อ ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เผื่อจะได้ทำคลิปดีๆ ต่อไป แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ